สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ไม่จูงหนุ่มไปไหนจะกลับบ้านเขาใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันไหนบ๊ายบายกันส่งจูบกัน โอเค
พอใจน้องคู่กันด้วยค่ะ ผมก็เลยมานั่งในเลย
มาแล้ว แนวว่าขี้แตกวันนี้ เปลี่ยนกางเกงใหม่
น้องอาเธอร์ค่ะห้องครูสตางค์ด้วยค่ะ น้องอาเธอร์ห้องครูสตางค์ค่ะ รอสักครู่นะคะ
<laughs> ใส่รองเท้าอยู่ เนาะมีคนยังใส่ไม่เสร็จ <laughs> วันนี้สงสัยขี้แตก เปลี่ยนกางเกงใหม่
น้องตะวันป.3 ด้วยค่ะ น้องตะวันป.3 ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ทำไมจูงหนุ่มไปไหนจะกลับบ้านกับเขาใช่ไหม สวัสดีครับคุณครูสวัสดีครับ ไป
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อนไหนบ๊ายบายกันก่อน ส่งจูบกันก่อน โอเค <laughs> โอเคน้ำส้มครับผม ขี้แตกมากวันนี้กินพะโล้เยอะไปโอ้
ไม่มา
รถไฟมาไหมเนาะได้จอดดูรถไฟไหมเนาะเนี่ย รถไฟไหมไม่มีเนาะ ไม่มีเราจะจอดดูอยู่ ไม่มีเนาะร่มไงเขาเก็บไว้ให้เราอยู่นะ นี่ร่มสีแดงเราลืมร่มสีแดงเดี๋ยวเราค่อยมาเอาเนาะ มาเอาองุ่นลืมร่มพี่ <laughs> สีแดง <laughs> เอาแล้วเนี่ย มีอยู่ไหมอะองุ่น อ่ะปลาตะกร้า ปลาถือตะกร้าเองไหม ถือตะกร้าเองไหม อุ้ย ปลาร้านอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนไปเอาเองเลยไป พาพ่อไปเดินไปเลยไป อันนี้มาเอาร่มเนาะมาซื้อองุ่นด้วย สวนองุ่นไปเดินไปลูก สวนองุ่นบ้านอาโพนครับผม มีพันธุ์ขายไหมเนาะเขาปลูกแบบไหนเนาะถึงงามจังเลยเนี่ยโรงเรือนครับผมน่าจะประมาณงานหนึ่งเนาะ นี่เขาทำเขาจะมีปุ๋ยคงปุ๋ยคอก ทางนี้โอ้โหถูกทางแล้วถูกทางแล้วไปไป let's go ตรงไปเลยตรงไปถูกแล้ว จำทางได้เว้ย จำทางได้เว้ย เก่งเว้ย
ดูฉันได้อ่ะ
จำทางได้เว้ยเขาเก็บร่มไม่ให้เราอยู่
เก็บผ้าเยอะ
เขาเก็บร่มไม่พออยู่ ปาเดินไปค่ะ เลิกเรียนมาซื้อองุ่นเนาะมาเอาร่มด้วย ทางนี้เดินทางเดินดิลูกมันรกเดินทางนี้เดินไป เดินตามทางโล่งๆ โอ้เฮียเขาจะปลูก อะไรทุเรียนแล้วเนี่ยทุเรียนแล้วเนี่ยโครงการปลูกทุเรียนนั่นน่ะ
ทุเรียน
เจ้าของไม่อยู่นะเจ้าของขายเจ้าของคนทำไม่อยู่ เชิญค่ะ ไปเลยนะคะเลือกเอาไปเดินไป มาแล้วองุ่นครับผมประมาณหนึ่งงานเนาะ ประมาณหนึ่งงาน Welcome welcome ตุ๊กตุนตุ๊กตุน
จุกกูน
ค่ะเดินลงไปค่ะลงไปเลยค่ะ เดินไปข้ามได้ข้ามได้ ข้ามไป นี่ไงเยอะแยะเลยยังเหลือพอได้ตัดอยู่ครับผมว้าว ยังพอได้ตัดอยู่เนาะเรามาเอาร่มด้วยเราก็มาเอาองุ่นด้วยองุ่นมีอยู่ครับผมองุ่นมีอยู่เลย เอาแบบไหนดี เอาแบบไหนดีเนาะ องุ่นบ้านอาโพนฮะ เขาปลูกแบบไหนเนาะถึงงามแท้เนาะพลอยเนาะ เขาปลูกแบบไหนเนาะ beautiful เลยสวยนะ เห็นน้องพลอยมาวันนี้ สวยเลยวิวสวยเลยน้องพลอย
เดี๋ยว
ตัดเองได้ไหม
จะจัดอัน
เอาชิมก่อนไหมชิมพวงไหนดีเอาพวงสุกๆเลย
พลอย จะ อัน
แล้วเอาเก้าอี้ไหมเก้าอี้อยู่ไหนอะเดี๋ยวพ่อเอามามันจะล้มทับ ไม่ได้ นี่ต้องใช้อันนี้ตัด ต้องใช้อันนี้ตัด ต้องใช้แบบนี้ตัด เนาะเขาจะมีน้ำมีน้ำมงน้ำหมัก
เอาเก้าอี้ เอาเก้าอี้มา
อุปกรณ์การปลูกเนาะปลูกในต้นได้ใหญ่มากเลยนะครับผม ต้น กำเม็ดพอดีฮะ ก็ประมาณหนึ่งงานเนาะ ประมาณสภาพประมาณนี้ เขาทยอยขายแล้วทยอยขายเหลืออยู่ประมาณตรงนี้อยู่ร่องสองร่อง ก็จะหมดแล้วเนี่ยสีเงี้ยลายเม็ดนะครับผมลายเม็ดเนื้อนี่แบบโอ้โหเนื้อแน่นๆเลย
พอจัดจานนี้
อันนี้เราต้องชิมก่อน
อาจารย์นี่
ชิมไหม ชิมไหม ชิมก่อน
เอาเก้าอี้มา
เอาเก้าอี้มีเนาะ ว่าเอาเก้าอี้นี่ก่อนเดี๋ยวพ่อเอาเก้าอี้มาให้ เดี๋ยวโดนล้มทับอีก เยอะครับผมเยอะ เอามานี่เลยมาขึ้นนี่มา เอาเลยพอจะตัดตรงไหนดี
ข้างบน
เอาตัวไหนดีเนื้อ พวงไหนดีเนาะที่สวยนี่เหรอเดี๋ยวพ่อชิมก่อน
เอากันไกลเนี่ย
ขึ้นมานี่แหละเนี่ยพอเนี่ยพอแล้ว อาจจะตัดตัวไหนดีไปเอาตะกร้ามาก่อนตะกร้าพออยู่ไหน จะให้น้องพลอยตัดเองเลยเนาะให้พ่อพลอยจับพ่อจะตัดให้ เอามาเลย ต้องเอานี่ดิที่สวยนี่ อ่ะตัดมาอันนี้สวยไหม อันนี้กรอบโอเคเลย อ่ะขึ้นมา ขึ้นเดี๋ยวพ่อจับให้ เอาขึ้นมาขึ้นมาเหยียบ ขึ้นเหยียบ ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นมาขึ้นได้ไหม โอ้ได้เอาจับไว้จับ นี่ไว้ จับไว้จับไว้จับ นี่ตัวนี้ จับค่ะจับนี้ค่ะ พอแล้วขึ้นแค่นั้นพอแล้วจับไว้จับมือหนึ่ง นี่จับตัวนี้จับพวงนี้ นี่จับไว้นะจับไว้แน่นนะ จับไว้นะจับไว้นะ จับไว้นะ โอเคอ้าวถือใส่ตะกร้า โอเคลงถือใส่ตะกร้าไหม โอเคมาพ่อมา เอาอีกไหมเอาอีกไหม ขัดเนี้ย เดี๋ยวเราจะไลฟ์สด อ่ะวันนี้